เอาพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวยังอยู่ทงนาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ยังอยู่ทงนาอยู่ เพราะว่าแม่ครัวถิ่มนาบ่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนองปลา หนองนี่ประมาณอยู่ เทิงคูเทิงหยังสิประมาณอยู่ 3 ไร่ 4 ไร่นี่แหละพี่น้อง อันฟากป่าม่วงไปหั่นก็อีกหนองหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง บ้านนาทงนาแม่ครัวพาชมบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าท้องแล้ว ถอกแล้วพี่น้อง เข้าถอกแล้ว พี่น้องเห็นสะดุ้งใหญ่แม่ครัวบ่หั่น แม่ครัวเฮ็ดสะดุ้งใหญ่ไว้ห้องนะคะพี่น้อง ลงไปห้วย น่าจะมีห้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เขาแม่ครัวถอก ถอกแล้ว แม่ครัวใส่ข้าวเจ้าเบิดตัว ใส่ข้าวเจ้า เขาถอกเลยพี่น้อง แม่ครัวพามาเบิ่ง นี่ค่ะ น่ะ เขาถอกแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง แม่ครัวถิ่มนาบ่ได้ อันนี้ก็คือหม่องดักปลา นี่ค่ะพี่น้อง ดักปลาไว้ มันจะบืนลงห้วย มันก็ไปติดอยู่ มันก็มาติดอยู่ผาแยง กะถิ่มบ่ได้คือหยังติ ยามเฮาออกมานาสิ กะได้มื้อละโล 2 โลอยู่เด้พี่น้อง ปลาข่อ ปลาดุก ปลาเข็ง มื้อเช้านี่ก็ได้จักโลหนึ่งเนาะค่ะ น้ำไหลหน่อยๆ ก็สิบืนหาบวกใหญ่ปลา เอา แม่ครัวพามาชมบรรยากาศทงนาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ พูน พูนค่ะพี่น้อง สุดป่ายางพู้นละ แต่กี้แต่ก่อนป่ายางก็เป็นของแม่ครัวนั่นละ ก็เลยแบ่งขายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบ่งขายให้เพิ่นให้พี่ให้น้อง เพิ่นบ่มีเฮ็ดกิน นี่ค่ะพี่น้อง ยามเย็นๆ ตะเว็นค่อยๆ แม่ครัวก็ยังเตรียมของสิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมของจะกลับบ้านแล้ว พาพี่น้องมาชมสวน ชมไฮ่ชมนาให้เย็นหูเย็นตา เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศ ท่งนาแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันเถียงนาก็อยู่หม่องต้นไม้นั่นล่ะพี่น้อง อันที่หนึ่งก็เป็นอู่รถ ที่จอดรถ อันที่หนึ่งก็เป็นคอกแบ้เก่าตะกี้ แต่ก่อนแม่ครัวเลี้ยงแบ้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอสิ้นผู้ เบิดผู้อันเบิ่งผู้แยงนำแล้วแม่ครัวก็เลยขายออก เข้าถอกแล้วเด้อพี่น้อง ปลากินดอกเขาแล้วมันก็บืนลงได้บัดนี้ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เข้าบ้านนาแม่ครัวเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ แม่ครัวสิพาไปตามแนวทางไผบาดนี่ ใกล้มื้อหวยออกแล้ว แม่ครัวสิพาไปตามแนวทางของเพื่อนให้มา บนอย่างเดียว แดดแจ่มนกเกนแว่นฮ้องแล้วเด้อพี่น้อง นกเกนแว่นฮ้องแล้ว เขางามบ่พี่น้อง เขางามบ่ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง อันแม่ครัวขวมห้วยทางขาด ได้ย่างขวมน้ำ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง แล้วก็ถ้าสิไปตามแนวทางของเพื่อนให้มา บนอย่างเดียว วิ่งตัวเดียว จับให้ 2 คู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใกล้มื้อเลขจะออกแล้วมักจะมีแนวทางแปลกๆ เข้ามาอยู่เด้อพี่น้อง อันการที่ว่าแปลกๆ เข้ามาก็มีเข้ามีหลุดมีออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายเดินดีก็เดิน สายเดินบ่ดีสองรอบก็หลุด หางเทียลงหางสายก็ลง สองเทียก็หลุด สองเทียก็มี เอาที่ใจมักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งแม่ครัวสิพาขวมห้วย นี่ค่ะพี่น้อง แม่ครัวย่างขวมห้วยนี่ซุมื้อซุมื้อ มื้อใดน้ำขึ้นแฮงๆ ก็บ่กล้าขวม เพราะว่าทางนาแม่ครัวมันขาด เขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดอยู่ นี่ห้วยไปอ้อมนาแม่ครัวเด้อค่ะ นี่ชมวิวทิวทัศน์อยู่ฝั่งทางนาแม่ครัว นี่ค่ะพี่น้อง เอาแม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทางของไผฮอดบ้านนี่ เพี้ยนให้มาบนอย่างเดียว สายบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งตัวเดียวจับคู่ให้ 2 คู่ อ่ะ แม่ครัวสิพาไปเบิ่งว่า คลิปใหม่จะเดินหรือไม่ ส่งให้มามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้มามื้อนี้ แม่ครัวอยู่ท่งนาก็เลยบ่ได้ลง เอา กลับไปนี่ละ แม่ครัวสิลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คอยติดตามไว้ว่าเพี้ยนให้มาจะเป็นตัวไหน สายบน น่าติดตามเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ไปคุยกันกับเพี้ยนให้มาฮอดบ้านแม่ครัวกะสิเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง มาตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับมาแต่ท่งนาแล้ว แม่ครัวกะสิพามาเบิ่งแนวทางของเพื่อนให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โว้ย บ่แม่นเด่นบนตัวนี้ แม่ครัวว่าบนพะนะ เย้ย มาเบิ่งแล้วของเขียนไว้เป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอา 1 ตุลา 1 ตุลาคม อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่เพื่อนให้มา เป็นคลิปแรก โทรมาหาแม่ครัวบางเที่ยง แม่ครัวจำได้ว่า วิ่งล่าง เพิ่นว่าซั่นเด้ เอา ล่างตัวเดียว เพี้ยนให้มา พูนมาแต่พุ่นละพี่น้อง สายระยองระแยงไปทางพุ่นละ ภาคใต้พุ่นละพี่น้อง เพี้ยน เพิ่นบ่อยากประสงค์ออกนามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เพี้ยนให้มา วิ่งล่างตัวเดียว ให้ 8 ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายล่างห้ามพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อนให้มาวิ่งล่างตัวเดียว 8 จับคู่คือ 78 กับ 81 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา เอา มักกะจัด บ่มักกะถัดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขวิ่งตัวเดียวน่าสนใจมาก แม่นเฮาบ่มักกะจับตามองไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นคลิปแรก แม่ครัวกะเพิ่งจะรู้จักกันกับแม่ครัวคืออันพร้อมพี่น้องคือกันนี่ล่ะ ฮู้จักพร้อมกันนี่ล่ะ การเว้าการจากะถือว่าเดินดี แต่ว่าท้าพิสูจน์คือกะสิพร้อมกันกับพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้วันหวยออก มีสายแปลกๆ เข้ามา เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ